คนมักติมีสามประเภทหนึ่งติเพื่อก่อสองติเพราะบ่มักสามติหาพ่อหาแม่มึงติ
ไผอยากเว้าพื้นเฮาก็เว้าไปโลดเพราะว่าเฮาก็เว้าพื้นคนอื่นคือกัน
คือแล้วแล้วคือแล้ว
มื้อวานมึงเว้าพื้นกูติกูบ่ได้เว้าพื้นมึงเด้กูเว้าลับหลังมึงซื่อๆ
มื้อนี้บ่ว่างเด้อ สิไปหาจิตแพทย์ มีคนบอกว่า ข้อยน่ารักเป็นบ้าเลย
เล่นไปเถอะไอ้โลกโซเชียลเอาที่สบายใจปล่อยให้ความรำคาญเป็นหน้าที่ของคนอื่น
เมื่อครั้งองค์พระราม เดินตามจากพระราม ตามนางสีดาในดงป่าทรมาน หนังสือที่เคยเรียนธรรมเกียรติที่กล่าวขานรักแต่ให้คนพานพบพานกันสมใจเมื่อก่อนนั้นต้นขามดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามพักกลางไผ่ใต้ร่มไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนนุ่นตักต้นนั่งใจราตรี
มึงออกมากินเหล้ากับพวกกูหน่อย ขาดอีกสองคนเนี่ย
อ่าแล้วตัวนี้มึงไปกี่คนแล้ว
ตอนนี้มีสิบหกคนแล้วว่ะ
หืมอะไร ไปกันตั้งสิบหกแล้ว แล้วจะจะขาดอะไรอีกอะ
ก็ป้ายหน้าร้านมันเขียนว่าต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้า
ไปเฝ้าไป
พี่น้องเอ๋ยฉันเป็นโกงต้องเก่งกล้ามาออกท่าให้คนสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อหย่างอะ
มึงเป็นตัวโกงสิ
กูเคยได้เป็นนางเอกอยู่ตี
โอ๊ยสะพ่อมันสัวมันเป็นตัวโกง
เว้าจะมาถามมันผิดตับกู
โอ้มันแท่งใจดำมึงตินี่แต่ว่าตัวโกงกับง่ามอยู่ดอกเป็นโลด
อืม บ่งามบ่ได้เป็นนั่นมันบ่
เขาก็เลือก
มองนี่ละกูมัก
เขาก็เลือกคนงามๆแบบนี้เป็น
นอ ท่านบ่มีคนสั่งเงินมาโกงบ่เป็นกาว ผ้าสีขาวสีดำปีคนดีสิเป็นสัว น้ำอ่างสายจนหัวป่าพืชตัวบ่ถือตองของพระเจ้าบ่ลำแล กามตัณหาพยำแย่กิเลสกองสมองหมุน ท่านพระคุณที่เคารพให้คอยฟังนิทานนี้
มื้อวานไปไสมากูละนำหางอยู่เบิดมื้อ
บ้านแม่กูตัว
ไปหาแม่งติ
มึงว่ากูเด้นี่
บ่ มึงไปไสต่อบัดเนี่ย
ไปหาอีพ่อ
ไปหาพ่ออังติ
มึงว่ากูเลยเด้นี่
อ้าวไม่ละ เอาตำตำ
ความรักก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคน รักคือการให้ ให้งากาก <laughs> หากวันนี้เธอจะไปฉันไม่เคยว่า แต่ให้เธอจงจำไว้ว่ามองกลับมาเมื่อไหร่เธอยังจะมีฉันอยู่ตรงนี้ โอ้ยกินเบียร์ก่อนกินเบียร์
โอ้ย เอาลี่ล่าคักเว้ย โอ้ลี่ล่าดีขนาด กินนั่นกินนี่แล้วก็กินเบียร์
เอามาล่ะมา
ฮะ
มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขา ยอง